สวัสดีฮะทุกคน ผม เคนจิทาคายะ ผมคือนักเลงแห่งของเล่น ทั้งหมดนะครับ วันนี้ผมจะมาชมกองทัพของผมที่ออกมาต้าน ป้องศัตรูนะครับ นี่ครับกองทัพของผม เพียบเลย มีช้างนะครับมีแผนที่ นี่ครับ คน ครับผู้ก่อร้อย นี่ หานะครับผม บอกว่าทหารนายหนึ่งของผม กำลังเสริมยังไม่มาช่วยนะครับกำลังเสริมมาช่วยกองทัพก็เลิกเทอะเลยนะครับ งั้นผม ขี่ช้างให้ดูนะครับ โอ้ นี่ครับผมคือหัวหน้าครับนี่ กล้องเสริมของผมจะมา อีก ปีหน้า 2-3 ปี 15 ปี ถึง60 ปีนะ 16 ปี นะครับแค่นี้นะครับ กำลังทหารของผมมี500 ล้านคน จะศึกยังไงก็ต้องมีศึก ทหารใน สวัสดีฮะผมขอกราบดีก่อนนะคะ ว่าสวัสดีหัวหน้า มีศึกอะไรให้ผมรับใช้ครับ ไปจับไดโนเสาร์ ทหารไดโนเสาร์ ว่าไงแล้วครับท่าน อ้าว เขาขอบอกว่า ไปตามไอ้มันเรเดอร์มึงมาเฮ้ย อัศวิน เล็กขี้หนูด้วย ชิงพริกขี้หนู ว่าไงครับท่าน ข้าขอประกาศว่า แกเนี่ย ความดีความชอบเยอะข้าจะเลื่อนขั้นให้แกเป็นหลวงยกกระบัตรเมืองตาก แค่นี้แหละ